เพื่อนๆครับสัปดาห์นี้เมนู BRIG เข้าครัวนะครับก็จะเป็นเมนูที่มีส่วนผสมของกุนเชียงของเรานะครับมีส่วนผสมอยู่ด้านในนั้นด้วยนะครับอย่างเช่นเคยครับเพื่อนๆครับใครที่อยากจะได้กุนเชียงรสชาติดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็สนับสนุน BRIG กันด้วยนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับราคา 290 บาทนะครับมี 2 แพ็คเล็กอยู่ด้านในนั้นส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับวันนี้เมนู BRIG เข้าครัวนะครับเป็นเมนูที่ชื่อว่าผักกาดขาวสอดไส้กุนเชียงครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูส่วนผสมของการปรุงเมนูนี้กันก่อนครับแล้วกลับมาครับ
เราก็มาเริ่มดูกันนะครับว่ามีส่วนประกอบอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเมนูวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยกุนเชียงของเราครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมใช้กุนเชียงไม่เยอะครับใช้เพียง1ชิ้นครึ่งเท่านั้นเองนะครับเสร็จหลังจากนั้นแล้วผมก็นำเขาไปหั่นเต๋าแบบนี้ครับ จากนั้นผมมีอกไก่บดครับคุณผู้ชมครับผมบดโดยใช้เครื่องปั่นนี่แหละนะครับแบบละเอียดเลยนะครับ แล้วก็มีผักกาดขาวนะครับคุณผู้ชมครับผักกาดขาวเนี่ยเราได้มาเนี่ยเราก็มาหั่น ตรงโคนเขาสักนิดนึงนะครับแล้วก็แยกใบเขานะครับกลีบเขานะครับออกมาแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไป ลวกเขาด้วยน้ำร้อนนะครับคุณผู้ชมครับแต่เดี๋ยวเราพักเขาไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็มีแครอทครับคุณผู้ชมครับเราใช้แครอทเนี่ย สักส่วนหนึ่งนะครับเสร็จหลังจากนั้นแล้วก็เอาไปสับหรือ หั่นเขาแบบละเอียดนิดนึงครับคุณผู้ชมครับ แล้วเราก็มีวุ้นเส้นครับคุณผู้ชมครับวุ้นเส้นเนี่ยพอได้มาแล้วเนี่ยแบ่งสักครึ่งนึงครับคุณผู้ชมครับแล้วก็แช่น้ำไว้ ผมใช้ไข่ไก่ด้วยนะครับไข่ไก่วันนี้ผมใช้เพียงแค่ไข่ขาวเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมครับในการเป็นส่วนผสมของเมนูนี้แล้วเราก็มีเห็ดหอมนะครับคุณผู้ชมครับผมเอาไปซอยนะครับหรือว่าหั่นให้ละเอียดสักนิดนึงครับแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นก็มีต้นหอมนะครับแล้วก็ผักชีนะครับต้นหอมเนี่ยเราก็ไปหั่นนะครับหรือว่าซอยแบบละเอียดนิดนึงนะครับ เช่นเดียวกันกับผักชีนะครับแล้วก็หั่นแล้วก็ซอยเขาแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ จากนั้นเราก็มีแป้งมันนะครับคุณผู้ชมครับเราใส่แป้งมันเนี่ยเพื่อเป็นส่วนผสมของไส้ ของเมนูวันนี้นะครับแล้วเราก็มีเกลือครับคุณผู้ชมครับเราใช้เกลือด้วย จากนั้นผมก็มีน้ำตาลนิดหน่อยครับคุณผู้ชมครับตัดน้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็มีพริกไทยป่นนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มีน้ำมันงาครับคุณผู้ชมครับใช้น้ำมันงากับเมนูนี้ด้วยครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับไข่ขาวของเราผมก็ไปตีเขานะครับแล้วก็เอาเฉพาะไข่ขาวเท่านั้นครับ
เมนูนี้ดีต่อสุขภาพนะครับเพื่อนๆครับทราบส่วนผสมกันแล้วใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวตามBRIGเข้าไปในครัวนะครับไปปรุงเมนูนี้กันเลยครับ
เราเริ่มต้นด้วยการทำไส้ของเขาก่อนครับคุณผู้ชมครับนำเอา อกไก่สับหรือไก่บด อกไก่บดนะครับหรือว่าใครที่อยากจะได้เป็นแบบ หมูก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับหมูบดหรือหมูสับแบบละเอียดแบบนี้นะครับผมใช้ อกไก่เนี่ยก็ จะดูแลสุขภาพลดความอ้วนอยู่ที่ก็ใช้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับกินอกไก่ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ใส่กุนเชียงของเราครับพระเอกของเราลงไปคลุกเคล้านะครับ ให้เข้ากับตัว อกไก่สับของเรานะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ มือขยำเลยครับคุณผู้ชมครับใส่ถุงมือแบบนี้ ขยำให้เข้ากันสักนิดหนึ่งครับ ค่อยๆขยำไปนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องใช้แรงมากนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เห็ดหอมของเราครับที่เราหั่นหรือสับแบบละเอียดหรือซอยแบบละเอียดแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับใส่ลงไปด้วย เพิ่มความหอมให้กับ ไส้นะครับของผักกาดขาวของเราในวันนี้ ขยำเข้าแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับค่อยๆครับเบามือฮะ คลุกเคล้าให้ ทั่วๆนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่วุ้นเส้นครับที่ผมแช่น้ำเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับ เราค่อยๆแบ่งเขาครับทยอยแล้วก็ขยำลงไปในอกไก่แล้วก็กุนเชียงของเรานะครับแล้วก็เห็ดหอมของเราด้วยเนี่ย มันก็จะไปเพิ่มนะครับ texture นะครับในการที่จะรับประทานเมนูผักกาดขาวสอดไส้กุนเชียงของเราในเมนูนี้นะครับ ขยำเขาสักนิดนึงถ้าเราใส่ไปทั้งหมดเนี่ยปัญหาก็คือมันจะไปกองรวมกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะนั้นแล้วเราก็แยกเขานะครับแล้วก็ใช้เวลาในการผสมเขาแบบนี้นิดหนึ่งครับ เอาละครับผมใส่ ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับเรียบร้อยจากนั้นขยำครับ คลุกเคล้าให้ ส่วนผสมของเรานั้นนะครับทั้ง3อย่าง เข้ากันนะครับรวมทั้ง กุนเชียงแล้วก็ตัว วุ้นเส้นของเราด้วยวุ้นเส้นเนี่ยอย่าลืมแช่น้ำก่อนนะครับอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ โอเค ประมาณนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมจากนั้นเดี๋ยวเราจะ เริ่มขั้นตอนต่อไปด้วยการเติมพริกไทยป่นของเราไปสักเพียงเล็กน้อยครับคุณผู้ชมครับเพิ่มกลิ่นหอม ให้กับเมนูนี้ของเราอีกนิดนึง จากนั้นเราก็ เติมตัดด้วย เกลือของเราก่อนครับคุณผู้ชมครับใส่เกลือลงไปก่อน นิดหนึ่งครับสักครึ่งช้อนชาหรือ1ช้อนชาก็ได้นะครับ แล้วก็มี ผมจะใส่น้ำตาลลงไปสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับคุณผู้ชมครับกับอีกนิดหนึ่ง ตัดหวานสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ จะใส่แป้งมันของเราครับใส่แป้งมันไปสัก ประมาณ1ช้อนโต๊ะครับคุณผู้ชมครับประมาณ1ช้อนโต๊ะ จากนั้นผมใส่น้ำมันงาลงไปครับคุณผู้ชมครับใส่น้ำมันงาลงไปในตอนนี้เลยนะครับ สักประมาณ 1-2 ช้อนชานะครับ จากนั้นเราก็ขยำนะครับคลุกเคล้าเขาอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชม ใช้เวลาในการหมักให้เขา มีกลิ่นที่หอมนะครับแล้วก็เราใช้เวลาในการคลุกเคล้าให้ส่วนผสมของเราที่ใส่ไปเมื่อสักครู่นี้ได้เข้ากันอย่างดีนะครับคุณผู้ชม กลิ่นพริกไทยนะครับกลิ่นน้ำมันงาของเราเนี่ยก็เริ่มฟุ้งขึ้นมา สักเพียงเล็กน้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับได้กลิ่นตรงนี้เนี่ยเวลาทานก็จะมีรสชาติที่ดีด้วยแล้วก็ได้กลิ่น นะครับของอาหารที่เราทำแล้วปรุงเองเนี่ยได้ดีด้วยครับ จากนั้นครับเพื่อนๆครับผมก็ใส่แครอทสับนะครับ หั่นแบบละเอียดสักนิดนึงครับคุณผู้ชมผักใบอ่อนผมก็ใส่ต้นหอมซอยของเราครับเข้าไปแล้วก็ผักชีด้วยนะครับที่เราซอยเอาไว้ ใส่ลงไปตอนนี้เลยเสร็จหลังจากนั้นแล้วก็คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ พอเราขยำหรือคลุกเคล้าเขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะนำไปใส่โบว์นะครับหรือว่าใส่ชามใส่ถ้วยเพื่อที่จะไปนึ่งเขาเนี่ย เราก็จะมาใส่ ตัวไข่ขาวอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะหมักเขาไว้สักประมาณ15นาทีนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วเราค่อยมาดูกันใหม่นะครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาครับ จากนั้นครับตัวผักกาดขาวของเราครับที่เราแยกใบเข้าไว้นะครับหั่นโคนแล้วก็แยกใบล้างน้ำให้สะอาดนะครับ เราตั้งน้ำให้ร้อนนะครับแล้วเราจะลวกเขานะครับคุณผู้ชมครับคำว่าลวกก็ใช้เวลา ในการทำให้ผักกาดขาวของเรานะครับแต่ละใบเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยไม่ต้องนานมากนะครับ พอดูเขาอ่อนนะครับพอดูเขาอ่อนแล้วเนี่ยก็จะเป็นอันใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เวลาในการ ลวกเขานะครับสักนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ เวลาเลือกใบก็เลือกใบที่แก่มากๆเนี่ยเอาออกครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราจะเอาไปนึ่งเขาเนี่ยเวลาเราทานเราก็จะทานเขาทั้งใบแบบนี้แหละนะครับ ส่วนตรงโคนขาวๆของเขานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะต้องตัดเขาออกนะครับ เพราะว่าเราอันส่วนนั้นน่าจะเป็นส่วนที่แข็งมากเกินไปเราก็จะทานลำบากนิดนึง โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยก็จะทานยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็จะตัดเขาออกนะครับในส่วนที่ขาวๆตรงนี้ครับคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยเราจะเอาเขาออก ลวกตรงนี้เนี่ย ไม่นานครับคุณผู้ชมใช้เวลานิดเดียวเท่านั้นเองตรงนี้เนี่ยก็ น่าจะโอเคแล้วนะครับส่วนหนึ่งผมเอาเขาไปพักไว้ก่อนครับคุณผู้ชม ใช้ดีเนี่ยคุณผู้ชมใช้น้ำเย็นนะครับแล้วก็หรือว่ามีน้ำแข็งนะครับผสมน้ำนิดนึงเพื่อจะ น็อกน้ำเย็นเขานิดนึงก็ดีนะครับตรงนี้ผมไม่มีเนี่ยผมก็จะใช้น้ำนะครับปกตินี่แหละนะครับเพื่อที่จะพักเขาไว้ก่อนที่เราจะไป ห่อไส้นะครับกุนเชียงของเรา เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับจากนั้นเราก็ใส่ไข่ขาวลงไปนะครับ ไข่ขาวเนี่ยก็คือเราใส่ช่วงสุดท้ายนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราได้ ตักนะครับไส้กุนเชียงที่เราปรุงเอาไว้แล้วก็พักเขาไว้15นาทีเนี่ย ตักออกมาใส่ในถ้วยนะครับหรือในชามเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ เราขยำแล้วก็คนเขาอีกสักหน่อยนะครับคุณผู้ชม คนที่รักสุขภาพนะครับแล้วก็กำลัง เตรียมที่จะลดพุงแล้วครับแล้วก็ลดน้ำหนักเนี่ยเมนูนี้ก็ใช้ได้นะครับเพราะว่าไม่ ถึงกับ เฮลตี้จนเกินไปนะครับแต่ว่าก็ยังมีความอร่อยอยู่ข้างในนั้นด้วยนะครับ ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ ตรงโคนขาวๆเนี่ยผมก็จะตัดเขาออกนะครับคุณผู้ชมครับจากนั้นเราก็เอาชามหรือถ้วยของเราเนี่ยนะครับให้เขามีก้นนะครับแล้วก็ยกสูงสักนิดหนึ่งครับคุณผู้ชมจากนั้นเราก็เอาใบ ผักกาดขาวที่เราลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นเอาไว้เนี่ยนะครับเอามา ตัดโคนสีขาวๆตรงนี้ที่มันหนาเกินไปครับทานไม่อร่อยเท่าไหร่เราก็ เอาเข้าออกไปเสร็จหลังจากนั้นก็เอาใบที่เหลือครับคุณผู้ชมมาวางเรียงลงไปในชามหรือว่าในถ้วย นะครับที่เราจะเอาไปนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับในซึ้งนะครับ ตอนนี้เราก็เรียงเขานิดนึงครับคุณผู้ชมครับใช้เวลาในการ ตัดแต่งนะครับแล้วก็ทำให้เขา สวยงามนะครับเพื่อที่เวลาทำออกมาแล้วจะดูน่าทานมากขึ้นนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับผมตัดตรงนี้แล้วผมก็นำเขานะครับเอามาเรียงนะครับเอามาเรียงเขาสักนิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวชั้นแรกเนี่ยผมใช้อีกสัก1ใบแล้วกัน นี่นะครับ ตัดแบบนี้ครับหรือเพื่อนๆครับเฉียงๆแบบนี้จะได้ ไม่เสียมากนะครับ โอเคเราใส่แต่งลงไป ใบเนี่ยเราใช้ปิดก้นเขาตรงนั้นนะครับเพราะว่าเวลาเรานึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเราจะคว่ำเขาอีกทีนึงครับคุณผู้ชม เราเรียงเขาตรงนี้เรียบร้อยจากนั้นเราก็ใส่ไส้นะครับ กุนเชียงของเราที่ เราหมักเขาไว้แล้วก็เติมไข่ขาวในช่วงสุดท้ายเนี่ยลงไป คุณผู้ชมครับบางท่านก็อาจจะใช้วิธีการ ไม่ต้องกดหรือว่าไม่ต้อง อัดเขาแน่นจนเกินไปนะครับไม่ต้องแน่นจนเกินไป ก็จะเวลาออกมาแล้วก็จะไม่แข็งแล้วก็ทานได้ง่ายๆนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราทำมาเยอะแล้วนะครับเราทำมา ปริมาณมากนะครับผมเหลือเยอะผมเลย อัดลงไปนิดนึงครับคุณผู้ชมครับ อัดลงไปนิดนึง แบบนี้ ดู ด้านหน้าเขาให้เรียบๆสักนิดนึงครับคุณผู้ชมเวลาเราคว่ำแล้วเนี่ยเวลาไปตั้งเนี่ยในชามเนี่ยหรือในจานที่เราจะเสิร์ฟเนี่ยจะได้ คว่ำหรือว่า ดูสวยงามนะครับไม่เอียงจนเกินไปแบบนี้นะครับ ผมทับลงไปอีกชั้นหนึ่งครับคุณผู้ชม ผมทับลงไปอีกชั้นหนึ่งเพราะนั้นเวลาเราตัดออกมาเนี่ยเราจะเห็นเขาเป็นแบบชั้นๆนะครับ ใส่สัก2ชั้นนะครับคุณผู้ชมครับถ้าใครมีชามที่มีความสูงนะครับมีความสูงกว่านี้ก็สามารถทำให้เป็นเหมือนคอนโด สอดไส้กุนเชียงของเราได้เลยนะครับ นี้เราตัดแล้วเราก็ นำเอามาแต่ง ไว้ ด้านบนนี้อีกชั้นหนึ่งครับคุณผู้ชมจัดเขาสักนิดนึง เพื่อความสวยงามเอาละครับ เราอีกสัก2ใบครับคุณผู้ชม อย่าลืม ตัดโคนของเขาสีขาวๆแบบนี้ครับเราทานยากครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้สูงอายุหรือว่าเด็กเนี่ยก็จะทานยากเราตัดออกไปครับเอาแต่ส่วนที่ เราทานได้ทานง่ายๆเนี่ยเอาไว้ แบบนี้ ดูสวยงามแล้วครับคุณผู้ชม ได้แล้ว โอเค ผมใส่ไส้ลงไปครับชั้นสุดท้าย แบบนี้เลยครับคุณผู้ชม ไม่ได้ใส่ถุงมือครับแต่ว่าก็ไม่กล้าแตะมากครับคุณผู้ชมใส่ถุงมือไม่ค่อยถนัดครับ ถ้าทำขายเนี่ยก็ต้องดูแลความสะอาดกันด้วยนะครับส่วนใครที่ทำเองแล้วก็รับประทานเองกันในครอบครัวเนี่ยก็ แบบนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมง่ายดีครับ ชั้นนี้ผมก็ใส่ไม่หนามากครับชั้นบนสุด เนี่ยเวลาคว่ำเขาแล้วก็จะไปอยู่ชั้นล่างสุดครับคุณผู้ชม ผมใส่ลงไปอีกนิดนึง ตัววุ้นเส้นเนี่ยก็จะทำให้เป็นคล้ายๆกับลวดอะไรประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชมจะทำให้เขา ยึดติดกันได้นะครับจากนั้นครับเราก็พับเขานะครับคุณผู้ชม ที่ผมทำห้อยๆไว้เนี่ยเพื่อที่จะเอาไว้พับนะครับ สุดท้ายเพื่อกันไส้เนี่ยแตกหรือว่ารั่วนั่นเองนะครับคุณผู้ชม นี่เราก็พับเขาสักนิดหนึ่งนะครับสวยงามครับคุณผู้ชมครับแบบนี้ ถ้าไม่เหลือไว้เลยเนี่ยก็จะพับไม่ได้เพราะนั้นเราต้อง เหลือนะครับแล้วก็เผื่อไว้สักนิดหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชม แบบนี้ครับ ที่เหลือนี่ไม่ต้องทิ้งครับเดี๋ยวเราไปนึ่งกันครับคุณผู้ชม เราตั้งน้ำร้อนนะครับในซึ้งเนี่ยครับให้เดือดเลยนะครับจากนั้นเราก็ใส่ นะครับ ผักกาดขาวสอดไส้กุนเชียงของเรานะครับที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเอาลงไปนึ่งนะครับ20 นาทีมาดูกันนะครับคุณผู้ชม ผ่านไป20 นาทีนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้แล้วนะครับและนี่คือผักกาดขาวสอดไส้กุนเชียงครับ
เพื่อนๆครับใครที่ต้องการลดน้ำหนักนะครับแล้วก็อยากจะ รักษาสุขภาพของตัวเองนะครับด้วยการทานผักแล้วก็มีโปรตีนแบบนี้แล้วก็เมนูนี้เหมาะเลยทีเดียวครับเพื่อนๆครับส่วนใครที่อยากจะได้กุนเชียงนะครับไปติดตู้ไว้ที่บ้านนะครับพร้อมกับสนับสนุน BRIG ด้วยเนี่ยนะครับก็ติดต่อ BRIG เข้ามาได้นะครับราคาอยู่ที่290 บาทนะครับมี2แพ็คเล็กอยู่ด้านในนั้นส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับเป็นเมนูง่ายๆแบบนี้นะครับนำมาฝากกันในวันนี้ครับแล้ววันพรุ่งนี้มีเมนูอะไรนั้นติดตามกันด้วยนะครับ